เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับคงรู้จักฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Lens Flare กันใช่ไหมครับ ตัว Lens Flare เนี่ยนะครับก็เป็นฟิลเตอร์ยอดนิยมที่เอาไว้ใช้สร้าง Flare Effect นะครับคือจำลองการถ่ายภาพแบบย้อนแสงแล้วมันมี flare เข้ามาในภาพของเรา ซึ่งตัว Lens Flare ใน Photoshop เนี่ยมันก็ใช้งานง่ายอยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคในขั้น Advanced ขึ้นมาอีกนะครับที่ช่วยให้เราสามารถใช้งาน Lens Flare ได้อย่างยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PhotoHackz นะครับสำหรับฟิลเตอร์ Lens Flare ใน Photoshop เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นฟิลเตอร์ยอดนิยมอันหนึงเลยนะครับ เนื่องจากว่าฟิลเตอร์นี้เนี่ยมันจะให้เอฟเฟกต์ลักษณะคือ Lens Flare ก็คือให้เอฟเฟกต์ที่คล้ายกับเราถ่ายรูปย้อนแสงแล้วมันมี flare เข้ามาในกล้องของเราในรูปของเรานะครับ หรือเราอาจจะใช้ฟิลเตอร์ Lens Flare ในการจำลองแสงอาทิตย์ก็ได้ ซึ่งการใช้งานมันก็ง่ายมากๆเลยใน Lens Flare ก็คือถ้าเราใช้งานแบบปกติ เราเปิดรูปของเราใน Photoshop ขึ้นมาเนี่ย เราไปที่ฟิลเตอร์เลือก Lens Flare ขึ้นมา แล้วเราก็ปรับแต่งนิดหน่อย มันก็จะได้แล้ว แต่ถ้าเราใช้งานแบบปกติแล้วเนี่ย หากเราต้องการที่จะกลับมาแก้ไขตัวฟิลเตอร์นะครับ หรือจะเปลี่ยนสีตัว flare เนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้งาน Lens Flare ที่ช่วยให้เราทำงานยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ช่วยให้เราทำงานสบายมากยิ่งขึ้นในการกลับมาแก้ไขตัว Lens Flare เดี๋ยวเข้าไปใน Photoshop กัน อันดับแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Lens Flare เนี่ย ตัว Lens Flare จะอยู่ตรงนี้นะครับฟิลเตอร์แล้วก็ลงมาที่ Render และตรงนี้คือ Lens Flare นะครับ โดยถ้าเราเลือก Lens Flare เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างการควบคุมตัว Lens Flare ตรงนี้ขึ้นมา โดยตรงนี้ก็คือ flare ที่เกิดขึ้น เราสามารถเอาเมาส์ไปคลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งของ flare ที่จะให้เกิดขึ้นได้ อย่างนี้ถ้าผมเลื่อนตำแหน่งของ flare ไปที่ตำแหน่งของพระอาทิตย์ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะได้ flare ที่เกิดจากพระอาทิตย์ขึ้นมานะครับ และเรายังสามารถที่จะปรับ brightness ก็คือความสว่างของ flare เนี่ยมากน้อยตามที่เราต้องการได้นะครับ มีลักษณะของ flare ที่เกิดจากเลนส์แต่ละประเภทด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าร้อย สามร้อย ซูม สามสิบห้า prime หนึ่งร้อยห้า หรือว่ายังไงเนี่ย เราก็สามารถเลือกตัว flare ได้ และถ้าเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็กดโอเค อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการใช้งาน lens flare แบบปกติแล้ว แต่อย่างที่ผมบอกไป ถ้าผมอยากจะเข้าไปแก้ไขตัว flare ตรงนี้ จะแก้ยังไงในเมื่อเราใช้งานฟิลเตอร์นี้ไปแล้วนะครับ มันแก้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเอฟเฟกต์ของตัว lens flare เนี่ยมันถูกฝังลงไปในภาพหลักแล้ว มันแก้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแก้ได้ เราก็จะต้องใช้วิธีตามที่ผมบอกครับ คือกด undo ออกไปก่อน เริ่มใหม่ อันดับแรกให้เราสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมาหนึ่ง layer มันจะเป็น layer เปล่าๆที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แล้วเราไปเทสีดำที่ layer นี้ โดยการเทสีดำให้ไปที่ edit fill และตรง content ตรงนี้เลือก drop down ลงมาเนี่ยนะครับ ให้เลือก black black ก็คือสีดำและกดโอเค เราก็จะได้สีดำอยู่บนภาพเราแล้ว และคลิกขวาที่ layer เปล่านี้ และเลือก Convert to Smart Object การเลือก Convert to Smart Object จะช่วยให้เรากลับมาแก้ไขค่าของตัว Lens flare ที่เราใส่ลงไปในภาพนั้นได้ โดยเมื่อเลือก Convert to Smart Object เสร็จแล้ว เรากลับไปที่ Filter แล้วก็ไปที่ Render เลือก Lens flare อีกครั้ง แล้วเราก็ปรับตำแหน่งคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัว Lens flare ปรับอยู่ตรงนี้เลือก Brightness เลือก Lens Type ตามที่เราต้องการ แล้วกดโอเค และเมื่อเราเลือกเสร็จแล้ว ให้เราไปเปลี่ยน Blend Mode ตรงนี้นะครับ คลิกเปลี่ยนเป็น Screen ตัว Blend Mode Screen นะครับ คือ Blend Mode ที่มันจะซ่อนสีดำล้วน และจะช่วยให้ภาพสว่างขึ้น มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเทสีดำลงไปในภาพก่อนนะครับ แล้วผมไปใช้ Lens flare เมื่อผมเลือกตัว Blend Mode Screen สีดำมันจะหายไป ผมเลือกสกรีนไป เห็นไหมครับ ตัวสีดำมันจะหายไป และเรายังสามารถกลับไปแก้ไข Lens flare ที่เราเลือกไปตอนแรกด้วยนะครับ จากการที่เราเลือกตัว layer ตรงนี้ให้เป็น Smart Object อันนี้คือสัญลักษณ์ของ Smart Object นะครับ เมื่อเลือก Smart Object แล้วเราไปใช้ฟิลเตอร์ตรงฟิลเตอร์ตรงนี้มันจะเกิด Smart Filter ขึ้น โดย Lens flare ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน Smart Filter ที่มันเกิดขึ้น เราดับเบิลคลิกตรงคำว่า Lens flare ขึ้นมา มันก็จะเรียกหน้าต่างควบคุม Lens flare ขึ้นมา แล้วเราก็ปรับตำแหน่งใหม่ได้นะครับ ปรับ Brightness ได้ ถ้าพอใจแล้วกดโอเค มันก็จะเป็นการแก้ไข Lens flare และตรงนี้เนี่ยพระอาทิตย์ไม่ตรงใช่ไหมครับ เพราะว่าคือตำแหน่งมันไม่ตรงกับพระอาทิตย์เดิม เราก็ดับเบิลคลิกใหม่ แล้วก็ปรับตำแหน่งใหม่อีกรอบ กดโอเค ถ้าไม่ตรงก็ดับเบิลคลิกใหม่ ปรับตำแหน่งใหม่ กดโอเค ตรงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไข Lens flare filter ที่เกิดขึ้น แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนสีล่ะ ทำยังไงนะครับ การเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็ไปใช้ตัว adjustment layer ที่ชื่อว่า hue saturation ตรงนี้ เรียก hue saturation ขึ้นมา และหลังจากนั้นให้เราทำการคลิป การคลิปก็คือการบอกตัว adjustment layer ให้เอฟเฟกของมันเนี่ยทำเฉพาะ layer ที่เราเลือกเท่านั้น ก็คือ layer ที่อยู่ใต้มันนั่นเอง อย่างผมเลือก hue saturation ตรงนี้นะครับ layer ที่อยู่ใต้มันคือ layer หนึ่ง ถ้าผมกดคลิปไปนะครับ กดคลิปไป เราจะเห็นลูกศรตรงนี้ชี้ลงมาจาก adjustment layer hue saturation ลงมาที่ layer lens flare ตรงนี้ และถ้าเราทำการปรับแต่ง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีไปเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเฉพาะ lens flare เราปรับ saturation ปรับ lightness ได้ แล้วพอใจเราก็กดที่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้ แต่ถ้าไม่คลิป ถ้าไม่คลิปนะครับ ดับเบิลคลิกตรง adjustment layer ตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราคลิกตรงนี้ออก ถ้าไม่คลิปภาพที่อยู่ข้างใต้ adjustment layer ที่ใช้ทั้งหมดจะโดนเอฟเฟกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคลิปมันเข้าไป แล้วถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่ adjustment layer เพื่อที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยน saturation ใหม่ได้ รวมถึงตัว lens flare ด้วยก็ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะเปลี่ยน ค่ามันได้ และอย่างที่บอกนะครับ ตัว lens flare เนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาไว้สร้าง flare อย่างเดียว เราสามารถจำลองพระอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ อีกตัวอย่างนึงเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี้ยผมจะใช้ lens flare ในการสร้างพระอาทิตย์ปลอมขึ้นมา ก็ไปสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Edit Fill เลือก Black Content ตรงนี้เลือกเป็น Black กดโอเค หลังจากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับคลิกขวาเลือก Convert to Smart Object ด้วย แล้วก็ไปที่ Filter นะครับ Render Lens Flare แล้วเราก็ปรับตำแหน่งของ Lens Flare เลือกขนาดนะครับ ตามที่เราต้องการก่อน แล้วกดโอเค แล้วเราก็ไปเปลี่ยน Blend Mode ให้มันเป็น Screen เนี่ยเราก็เหมือนได้พระอาทิตย์จำลองขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ไปปรับตัวสีของ Lens Flare ให้มันเข้ากับสีของท้องฟ้าก่อนนะครับ โดยไปที่ Hue Saturation ตรงนี้นะครับ เลือกมากดคลิป แล้วก็ไปปรับตัว Hue นะครับ ให้มันมีสี ลักษณะสีคือส้มๆเงี้ยนะครับ ปรับ saturation ขึ้นมา ปรับ lightness ขึ้นมา ถ้าพอใจแล้วก็ปิดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งาน lens flare เพื่อที่จะจำลองพระอาทิตย์ขึ้นมาในภาพเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นภาพนี้ไม่มีพระอาทิตย์นะครับเนี่ยภาพก่อนภาพหลังเนี่ยมันก็จะได้เอฟเฟกต์ที่มันแปลกตาขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการใช้งาน lens flare นะครับ อย่าลืมนะครับ เราจะต้องสร้าง layer เปล่าขึ้นมา แล้วเทสีดำลงไปใน layer นั้น แล้วเราไปใช้เอฟเฟกต์ lens flare นะครับ แล้วก็เปลี่ยน blend mode เป็นสกรีนแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนสีเนี่ยเราก็ใช้ตัว Hue Saturation Adjustment Layer ในการเปลี่ยนสี โดยอย่าลืมคลิปเข้ากับ layer Lens Flare ด้วยนะครับ ตัว Lens Flare สามารถสร้างได้ทั้ง flare แล้วก็สร้างจำลองพระอาทิตย์ปลอมก็ได้นะก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการใช้งาน Lens Flare ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดสับตะไคร้ไลค์แชร์ให้กับ PhotoHackz ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ